นีโน่ เมทนีไม่บอกใคร ซุ่มแอบส่งเสียเลี้ยงเด็ก 20 คน ไม่บอกใคร ซุ่มแอบส่งเสียเลี้ยงเด็ก 20 คน เปิดบ้านนีโน่ เมทนี เรื่องรักไม่ขอผูกมัดกับใคร หลังถูกนางเอกดังทิ้งหนีไปแต่งงานใหม่ เล่าทุกเรื่องราวความรักที่ผ่านมา จนถึงความรักครั้งล่าสุดที่มีการหย่าร้างกับภรรยา รวมถึงตอบคำถามที่หลายๆคนสงสัยว่า เขาเปลี่ยนรสนิยมแล้วจริงหรือ กับนีโน่ เมทนี บูรณศิริ โดยนีโน่เปิดเผยว่าที่ไม่ยอมรับฉายาคาสโนวาเพราะว่าไม่ได้จีบใครสเปะสปะ เวลาคบใครคบทีละคน แต่ช่วงที่ยังไม่ตกปากรับคำเป็นแฟนกัน ก็ดูใจกันไปก่อน ในสมัยนั้นยอมรับว่าเรารู้จักนักแสดงนางแบบไม่กี่คน เวลาเรามีข่าวอะไรทุกคนก็จะรู้หมด ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงที่ศึกษาดูใจสาวหมดวงการ คือเราเองก็ไม่รู้เหมือนกัน ในสายตาทั่วไปอาจจะดูสนุกอบอุ่น เลยทำให้มีเพื่อนผู้หญิงค่อนข้างเยอะ ผู้หญิงคนแรกที่เป็นแฟนก็เป็นนางแบบใช่ครับ เป็นนางแบบตอนเรียนปีหนึ่ง เพื่อนๆเขาแนะนำมาก็จีบกัน แต่เขาอายุเยอะกว่าผมเยอะ เป็นแฟนกันอยู่พักใหญ่ ขับรถไปส่งพาไปกินข้าว เพราะขับรถไปส่งคนนี้ไปทำงาน ผมเลยได้เข้าวงการ มีวันหนึ่งผมขับรถไปส่งเขาไปทำงานที่พัทยา แล้วในแบบเบี้ยว บก.มาเลยเห็นให้ผมไปถ่ายแบบแทน จากนั้นก็มีเรียกไปถ่ายแบบโฆษณา อดีตแฟนคนนี้เลยทำให้ผมได้เข้าวงการสาเหตุที่เลิกเป็นเพราะอายุที่ห่างกัน และอีกอย่างเขาอยากแต่งงานด้วย ตัวผมยังเด็กอยู่ สุดท้ายก็ต้องเลิกรากันไป มันคนละมุมมอง คนละวิสัยทัศน์กันเลย จากคนแรกผ่านไป คนต่อมาล่ะ คนต่อมาก็นอกวงการเลย อายุเยอะกว่า ผมอยู่ปี 3 เขาจบปริญญาโทแล้ว ทำงานแล้วอะไรแล้ว ผมรู้สึกว่าถ้าอยู่ต่อชีวิตเขารอ ก็อยากแต่งงานเหมือนกัน ผมยังไม่พร้อมเช่นกัน เลยทำให้ต้องเลิกรากันไป ที่ผ่านมาเพราะเราไม่มีความคิดแต่งงานใช่ ไม่เคยอยู่ในสมองเลย อยู่กันได้ คบกันได้ แต่อย่าคิดที่จะแต่งงาน เพราะเราไม่คิดถึงเรื่องนี้ มันต้องเข้าใจก่อนว่ามันไม่อยากแต่ง ไม่อยากพร้อม ชีวิตเรามีอะไรที่อยากทำอีกเยอะ ตั้งเป้าไว้ด้วยซ้ำว่า 40 จะไม่แต่งงานแน่นอน แต่มาแต่งตอน 41 มีข่าวลือว่าพี่โน่ก็เลี้ยงเด็ก นี่ก็เป็นอีกข้อที่คนมองว่าผมเลี้ยงเด็ก ซึ่งผมก็เลี้ยงจริงๆ แต่ไม่ใช่แบบนั้น ที่ผมเลี้ยงคือน้องที่พ่อเขาเสีย เขาเป็นแฟนคลับเรา เขาเดือดร้อน แม่เขาทำงานและมีลูกหลายคนผมคิดว่าถ้าเราจะส่งเสียก็ไม่ยาก ส่งเสียตั้งแต่เขาม.3 ม.4 จนเรียนจบมหาลัย แต่เราเป็นพี่น้องกันนะ จนเขามาบอกว่าพี่โน่ไม่ต้องส่งหนูแล้วนะ หนูได้ทุนเรียนแล้ว